อ่าท่านผู้ชมเฮามาเบิ่งบรรยากาศเนาะ มื้อนี้แม่นมื้อ อันน่ะพิเศษก็ว่ามีเณรน้อยเพิ่นมา เพิ่นมา อั่น เพิ่นมาอันน่ะบิณฑบาตเนาะเป็นหมู่คณะ เนาะเพิ่นเป็นหมู่คณะมาบิณฑบาต เป็นหมู่คณะมาบิณฑบาต เบิ่งพู้นแหละ มาเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆโลดมาบิณฑบาต อันนี้แม่นดนๆค่อยได้เห็นเทื่อหนึ่งอะเนาะบรรยากาศแบบนี้หั้นน่ะ นะ ว่าเณรน้อยบวชใหม่ก็ว่าแม่นอันนี้น่ะ นะ ก็มี พุทธศาสนิกชนเพิ่นก็ได้พากัน เนาะหลั่งไหลกันมาใส่บาตรตักบาตรกัน เนาะ ตักบาตรหยาดน้ำหั้นล่ะ เพื่อเป็นบุญกุศลอุทิศ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเนาะอันนี้มันเป็นกิจกรรมอันหนึ่งของพุทธศาสนาเนาะ นี่นะของพุทธศาสนาที่ได้ปฏิบัติกันมา แต่ใดๆมาแต่บรรพบุรุษ เนาะสืบทอดกันมายาวนานเนาะ อันนี้ คันเอาเรื่องพุทธศาสนาก็มี เนาะ พระสงฆ์องค์ พระเจ้าเพิ่นก็บ่อีหลีเพิ่นบ่ได้มาแบบนี้ได้หั้นน่ะ เนาะ บ่อีหลีเพิ่นบ่ได้มาแบบนี้ นะเจ้าก็ เอาสิขอเอาตักบาตร
เอาให้พรโยมพร้อมๆกัน อภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโน สุขัง พระรัง
น่าจะหิวเนี่ยยังไม่มี
สาธุ
เนาะ
แรง ใช่ไหมจ๊ะ
เนาะการ
ยังไม่ได้ท่องยังไม่ได้ท่อง
ตักบาตรหยาดน้ำกิจกรรมแบบนี้
น่าจะหิวยังไม่มีแรง
บ่อีหลีก็บ่ได้มาเห็นเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ล่ะ อันกิจกรรมแบบอันเป็นหมู่คณะเนาะเณรน้อยเพิ่นมา เนาะก็คือว่า นี่นะ เอา นี่ ส่วนหลายละแม่นมีตั้งแต่เพิ่นมาแบบอัน เพิ่นมาแบบอันผู้เดียว เออ องค์เดียวเนาะ รูปเดียวหั้นน่ะ ภาษาไทยว่ารูปเดียว ภาษาลาวว่าองค์เดียว แต่ว่าอันนี้เพิ่นมาแบบกิจกรรมแบบหมู่คณะ ซึ่งแม่นจั่วน้อยก็ว่าแม่นล่ะ ภาษาไทยว่าเณรน้อย ภาษาลาวว่าจั่วน้อย เนาะ ได้มา พากันมา เนาะ เฮ็ดกิจกรรมเดินบิณฑบาตเนาะ คันสิว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งเพื่อศิษย์สอนให้แก่ อันนั้นเณรน้อยหรือว่าจั่วน้อยบวชใหม่หั้นรู้จักวิธีว่าซั่นออกไปเนาะ เราไปบิณฑบาตแนวใด เออ อันนี้อยู่ตลาด อืม เอ่อ ตลาดสดอ่อนนุชเรานี่แหละเด้อ เนาะ อันนี้ก็แม่ค้าชาวขายอยู่แถวตลาดเรานี่เพิ่นก็ได้ อันน่ะ มา มา อันน่ะ ทยอยกันมาตักบาตรหยาดน้ำเนาะ เพื่ออุทิศตน อุทิศอันนั้น อัน ที่ว่าหั้นให้แด่ นะบรรพบุรุษหรือว่าให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้มารับเอาบุญกุศลที่ว่าเราได้ตักบาตรหยาดน้ำไปแล้วนั้น เนาะ ต่อมาก็แม่น นั่น ต่อมาก็แม่น พระสงฆ์พระเจ้าเพิ่นก็ เพิ่นก็ให้คำพรไส เนาะ ให้คำพรไสแด่ อันน่ะ อ่า พุทธศาสนิกชนที่ ที่ เอ่อ มาบิณฑบาตหั้น เนาะ เพื่อให้ได้ หาที่ว่ารวมๆก็แม่นให้ได้รับความสุขกายสบายใจสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเนาะ อยู่ดีมีแรง เนาะ แล้วก็ อยู่ดีมีแรงแล้วก็เฮ็ดแนวใดทำมาค้าขายก็ให้ อันขาย ขายดิบขายดี ขายร่ำขายรวย ได้มั่งได้มีเนาะ ทุกๆคนเนาะ อันนี้แม่นบรร บรรยากาศอันหนึ่งอยู่แถว ตลาดสดยามเช้าๆเด้อนี่ยามเช้าหกโมงครึ่งเช้า เนาะ นี่ได้บรรยากาศที่ว่า อันน่ะบ่ดีหาบ่ได้เนาะแบบนี้หั้นน่ะ อันนี้เพิ่นแม่ค้าชาวขายเพิ่นก็ขายอาหารการกินยามเช้านี่บ่อึดบ่อยากเนาะ สามารถมานั่งกินได้แบบ ชิลๆส่วนตัวได้ยามเช้าๆมาแต่หกโมงเช้าพู้นแหละ ผู้ใดสิไป เวียกไปงานไป ลามาการ ก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกินเฟอกินข้าวราดหน้ากิน อาหารตามซอกตามสั่งได้หมดเนาะ อาหารนั้นน่ะราดหน้าก็มีอาหารแบบใส่ถุงใส่กล่องใส่หยังเอาไปกินนำทางเวลาเดินทาง เนาะไปเวียกไปงานหั้นน่ะ เนาะได้หมดหั้นแหละท่านผู้ชมอันนี้มันแบบ อันน่ะชาวบ้านชาวบ้านเราเนาะ อันนั้นวิถีชีวิตหนึ่งที่ว่าแต่เช้าๆบ่อีหลีบ่ได้มาเห็นเนาะถ้าว่าเราบ่ตื่นแต่เช้าหั้นน่ะ อันน่ะอยู่แถวแถวอ่อนนุชเรานี่ล่ะกรุงเทพมหานครเรานี่ล่ะเด้อ มีกิจกรรมที่ว่าบ่อีหลี หาบ่ได้ซอกบ่เห็นนะบ่อีหลีนะ ข้าพเจ้าก็พอดีมาบังเอิญมา ว่าสิมาอั่นซื้อจับก๊วยเนาะ ว่าสิมาซื้อจับก๊วย ก็พอดีจับก๊วยเพิ่นมาเพิ่นบ่มาขายเพราะว่าเพิ่นว่าได้ยินว่าฝนมันลมมันแรงมื้อเช้านี่หั้น ตอนห้าโมงเช้าหั้นน่ะ ทั้งลมทั้งฝนแล้วเพิ่นเลยบ่กล้ามาขาย เพิ่นมาแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นน่ะกลับ เนาะ อ่าปาท่องโก๋หั้นล่ะภาษาไทยปาท่องโก๋ภาษาลาวแม่นจับก๊วยเนาะ เพิ่นบ่ขาย เพิ่นบ่มาทอดขายก็เลยว่า ข้าเจ้าก็บ่รู้จักสิเฮ็ดหยังเพราะว่าปกติแต่เช้าๆหั้น กินอันน่ะปาท่องโก๋กับกาแฟเด้บ่มีแล้วก็เลยว่ามานั่งกินอัน สั่งกินอันนี้แหละ สั่งกินเฝอก็ว่าแม่นหรือว่าหมี่ หมี่รวมมิตรเนาะก็ บ่มีปาท่องโก๋แล้วก็จำเป็นได้มานั่งกิน หมี่รวมมิตรนี่จะมี ข้าเจ้ามักมัน ใส่ถั่วงอกหลายๆนี่แหละ มักมักยำถั่วงอกเนาะ มักยำถั่วงอก นี่เด้ท่านผู้ชม เห็นบ่ ใส่ถั่วงอกหลายๆมันแซ่บใส่ผักกินผักเด้บ่แม่นว่า กินผักเป็นส่วนหลายเนาะ กินผักเป็นส่วนหลาย เรื่องซี้นเรื่องอันเนื้อหั้นโอ้บ่ค่อยกินแล้วอันนี้จำเป็นก็ได้กินนี่นะ ปกติซื้อปลาทูซื้อปลา นิล อันน่ะเพิ่นเฮ็ดต้มส้มปลานิลหั้นน่ะแบบลาวๆเราหั้นน่ะ เพิ่นเอิ้นว่าแกงส้มปลาหั้นน่ะ ข้าเจ้าก็ไปซื้อปลาขาประจำเพิ่นเรื่อยๆ แต่เนื่องจากว่า มันเป็นยามมันมันมื้อเช้ามันฝนตก เนาะเมื่อว่าฝนตก เนาะ เมื่อว่าฝนตกเนาะก็เฮ็ดให้ มื้อเช้านี้หั้นน่ะก็สิเดี๋ยวนี้มันก็บ่ตกแล้วมันก็แบบเงียบๆเงียบๆเนาะมื้อเช้าๆนี่ประมาณห้าโมงครึ่งหกห้าโมงนี่แหละ รู้สึกว่าลมแรงเนาะแล้วคือกับสิมีฝนแต่ว่า ลมแรงๆคือว่าสิมีฝนเนาะหนักหั้นน่ะ เนาะร้านจับก๊วยเพิ่นร้านนั้นปาท่องโก๋เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ ได้ยินว่าเพิ่นมาแล้วมันลมแรงหลายเพิ่นบ่กล้าสิมาเฮ็ดเพราะว่ามันต้องได้ทอดน้ำมันเด้ เพิ่นบ่กล้าอันน่ะมาทอดขายก็เลยว่าเพิ่นเลยกลับว่าซั่นผู้ผู้ใกล้ชิด อยู่ใกล้เพิ่นหั้นน่ะเว้าให้ฟังเนาะ ข้าพเจ้าก็เลยบ่ได้กินซ้ำนะ ปาท่องโก๋กับกาแฟร้อนๆที่ว่าสิซื้อไปกินอยู่บ้านปกติกินอยู่บ้านพู้นแหละ ก็เลยจำเป็นได้มานั่งกิน อันนี้นะอันน่ะ ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าหมี่ รวมมิตรก็ว่าแม่นล่ะ ก็พอกินอยู่ดอกเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ นี่ นี่ล่ะชีวิตอันหนึ่งของ ชาวกรุงเทพมหานครก็คือ ชาวอั่นไทยอ่อนนุชเฮานี่แหละเนาะ อันอ่อนนุชอ่อนนุชนี่อยู่เขตอันนั้นน่ะพระโขนงเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนาะ เขตพระโขนงนี่แหละก็ถือว่าเป็นเขตที่ว่าโอ้ชุมชนสมควรเนาะเดี๋ยวนี้หั้นน่ะแต่ก่อนข้าพเจ้า ตอนสามสิบปีหลังหั้นเนาะแถวนี้หั้นถือว่าเงียบแล้วฟังฟังพระโขนงเบื้อง เบื้องตะวันออกถือว่าอยากคันสิว่าบ้านคันสิว่าภาษาลาวพู้นเนาะบ้านนอกหั้นน่ะเนาะแถวนี้น่ะ มีแต่ฝั่งพระโขนงเบื้อง เบื้องตะเวนนั่นน่ะตกจึงค่อยว่ามี มีอั่นคนหลายเนาะมีชุมชนหลาย บัดเนาะเราเว้าพื้นว่าสามสิบปี เนาะสามสิบปี สามสิบปีอันนั้น สามสิบปีหลังเนาะบ่มาฮอดเดี๋ยวนี้แล้วโต หยังว่า อันน่ะเขตพระโขนงเบื้องฝั่งตะวันออก อ่อนนุชไปหาพู้นแหละไปหา อิหยังอันนั้นอันนั้นบางจากไปหา อันพู้นละบางนอกบางนามันละเป็นในเมืองต่อกันไปเลยฮอดบางนาพู้นล่ะเนาะฮอดสมุทรปราการเนาะต่อไปสำหกสำโฮงพู้นเป็นเจริญรุ่งเรือง เนาะ ที่จริงสำโฮงหั้นเจริญมาแต่ใดแล้วเนาะ เจริญมาแต่ใดแล้วสำโฮงต้องเจริญมาแต่ใด เดี๋ยวนี้แฮ่งถือว่าเป็นเมืองเก่าก็ว่าแม่นสำโฮงหั้นน่ะ เนาะ นี่เนาะ อ่าเจ้าก็สิบรรยายให้ท่านผู้ชมได้ฟังบรรยากาศยามเช้าๆอยู่ตลาดสดอ่อนนุชเนาะมานั่งกิน ข้าวได้เพื่อ ก่อนสิไป ทำงานไปมาลาการต่างๆเนาะ นั่งกินข้าวกินน้ำแบบร้อนๆ สดๆร้อนๆนี่นะแล้วก็ แล้วก็จึงค่อยไปทำงอกทำงานกันเนาะ อ่าสุดท้ายก็บ่มีหยังให้ใช้ให้พรบรรดาท่าน ผู้ชมมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง เนาะ มื้อนี้ได้มาไหว้พระได้มาตักบาตรแล้วมื้อนี้ได้มาตักบาตร หยาดน้ำได้มาไหว้พระภาวนาแต่เช้าๆเนาะตักบาตร เนาะนำอัน เณรน้อยหรือว่าจั่วน้อย เนาะครูบาน้อยก็ว่าแม่นแล้วนะ เนาะกิจกรรมแบบนี้หั้นบ่อีหลีบ่ได้เห็นนะ เอาโชคดีโชคดีหมดทุกผู้ทุกคน